สวัสดีครับ สวัสดี สโลแกนนี้ ชิมเที่ยวทั่วไทย ชิมไปไม่เดือดร้อนใคร ก็ช่องนี้ไง ช่องป๋าพาชิม
สวัสดีครับ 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 ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าพาชิมนะครับ วันนี้เราอยู่บ้าน แต่ก็ไปได้น้องวัวเขาต้มแล้วแหละ เนี่ยได้มา 7 ขีดนะ 7 ขีด เดี๋ยวจะมาทำแกงอ่อม นี่เป็นเครื่อง โอ้ บักไข่สา นี่ก็เป็นไข่สา ไข่สาเป็นก้อนเป็นก้อนเลย กล้วยบ่มีว่าอันนี้นะ เนี่ยไข่สา นี่ไข่สา เดี๋ยวติดตามกันไป เดี๋ยวเราจะเริ่มทำเลย ง่ายๆ อันนี้พริก ข่า ตะไคร้ กระเทียม ใส่ไปก่อน โอ้ เผ็ดเลย เดี๋ยว ปรุงเครื่องก่อน สูตรป๋า ชูรส ประมาณแค่นี้ ใส่หลายแซ่บหลายนะ อันนี้เป็นรสดี รสดีจังไหม ขาดบ่ได้ ปลาแดก เดี๋ยวเราจะรอให้เดือด พอเดือดแล้วเราก็เอาน่องวัวที่เราเตรียมไว้ใส่ เดี๋ยวสักครู่ อ้าว เดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวนี่ใส่ นี่ใส่หมดเลย โอ้ น่องวัว เดี๋ยวมันเดือดขึ้นอีกก็เอาผักใส่ ก็จบแล้ว
ผักทั้งหมด
นี่เป็นนั่นหน่อยเขาทำเมนู ปลานึ่ง ปลาตะเพียนนึ่งนี่ไข่กับ อันนี้มันขี้มันไงขี้มันด้วยไข่มันด้วย นู่นผักนึ่ง แจ่วแมงดา แจ่วแมงดามีตัวนั่นเนี่ย เห็นไหม มีตัวแมงดาด้วย อันนี้เป็นข้าวเหนียว กำลังนึ่งข้าวเหนียว ว่าติดตามใกล้ได้กินแล้ว โอเคไว้นั่นแหละ อ้าวเดือดแล้วเดือดแล้ว ใส่ผักเข้าไป นี่ผักอีเลิศ อันนี้เป็นใบหอม เดี๋ยว ยอดบักอื้อก็มี ชีลาว เดี๋ยวมันสุกสักก่อน ติดตามไป เอาใส่ สุดท้ายละ ใบโหระพาผักอีตูน้ำ โอเคโอ้หอมเลยบัดนี้
ผสมใช่ไหม ลูกครึ่งมาเลย
เดี๋ยวค่อยตอน นั่นแหละเราจะ ค่อยเอาข้าวคั่วใส่ ไอ้ขวด นั่นก็เป็นขวดดีนั่นน่ะขวดเป๊ปซี่น่ะ ขวดดี ดีว่าเดี๋ยวแยกใส่เอา โซเคียวกับน้าหน่อยไม่ชอบขมเท่าไหร่ ก็ต้องขมอำลำจักน้อยสัตว์
โอเค
รอสักครู่
เอาอะไรดีอะ
เอาเลย ระวังก้างนะ จะมีก้าง เป็นปลาตะเพียน
เช็คก่อน
นี่นั่นพริกแมงดา ผักนึ่งผักลวก
น่าจะโอเคละ
ได้กินเลย
กิน ไข่
ลองดู คิวเป็นไงบ้างอร่อย
หอมแมงดาดี ลองตรงมันมันตรงนี้
มันอ่ะ ปลามันไข่ด้วยไง
อืม นี่ส่วน
แต่มันหน่องว่า
ส่วนฝีมือ
เขาเรียกอะไรก็อร่อยคุณกรึบๆเลยเหมือน มันน่ะเหมือนพวกกระด้งอ่ะเหมือนขอบกระด้งแหละเหมือน มันกรึบๆเลยอ่ะ ไม่เหนียวนะได้เลยนะ
คล้ายๆหมู
กรึบๆเลยนะ มันไม่มีไอ้นั่น เรียกอะไรรากกล้วยอ่ะที่เป็นเส้นเป็นเส้นมันไม่มี เขาตัดเป็นชิ้นแบ่งมาไง ได้ชิ้น7 ขีดก็เลยเอาตามนั้น
เต็มเลย
ก้างเยอะนะ
ก้างเยอะกว่าเนื้ออีกที่ตักมาเนี่ย
อร่อยแมงดาสิท่า <laughs> แมงดามันหอมเนี่ย กินกับปลานึ่ง
ก้างมาเป็นตัว
โอ้แซ่บแซ่บมันนี่แซ่บมาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันแซ่บแซ่บ เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวนี้จะใส่ขม อันนี้ไม่ขม นี่เท่านี้กินนี้ ดีแท้ๆเลยแช่น้ำปลาไว้ ช้อนหนึ่งก็สุดยอดแล้วนะ
ขวดเป๊ปซี่แต่เป็นดีวัว <laughs> จะหลงกินไหมเนี่ยน้ำสีก็คือแบบ
ได้ไหมดูดิ
ไหน
โอ้สุดยอดเลย ไข่สานุ่มๆนะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว <coughs> พูดนั่นหน่อยกี้เขาอยู่ เขากี้อ่ะ แซ่บจัดๆไข่สามันนะ แค่ตัวคือกินเนี่ยไม่ขม พ่อนี่แล้ว ว่าโดนเราได้บ่ได้กินอ่อมน่องง่วน ไม่ได้น่าแซ่บ เจอแมงดา หอมหอม
มีปลา
ปลาตะเพียน เจอแมงดา แซ่บ ข้าวเหนียวร้อนมันหนึ่งไม่ไหมเนาะ นี่ ใส่ปลาไข่ปลานะ
ไหน นี่ใช่ไหม
ใส่มันจะขมๆอ่ะ โอ้ข้าวเหนียวติดมือ อีสานยังไงข้าวเหนียวติดมือ โอ้แซ่บ ครับ ลุกขึ้นเลย เลือดแตกเลย อ่ะขอปิดคลิปเลย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กด subscribe ป๋าพาชิมด้วยนะครับ นู่นนู่นนู่นข้าวจี่ ข้าวจี่ยังไม่ได้หน่อยนึง สวัสดีครับ สวัสดีครับ